ใครทำผมให้สอยไหมคะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราจะช่อง Gameploem TV กันแล้วเย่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 เอ้ยมันอย่าเย่เย่เย่ทำไมวะ วันนี้ก็ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนก็ขอโทษในที่นี้นะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้เป็นบ้า เราจะทำอะไรดีนี่แหละครับคำถาม รู้แล้ว คุณเห็นบนนั้นไหมมันเรียบมาก คุณจะทำอะไรคุณก็รู้ แต่ว่าที่ไม่ใช่หลังคา จิ้วดูดูดู ขุดมาทำไม โอ้มันจะพังแล้วอ่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะทำ
ยังบ่เสียบ่รถไฟอีหยัง
นะ
ยังบ่ได้เอามาเสียรถไฟครับ
เดี๋ยวแล้ว
ไม่ใช่สายโยกนะ ข้าพเจ้าต้องการสิ่งนี้ เพราะว่าสิ่งเก่ามันจะพังแล้ว ต้องไปขุดหินก่อนผมขออนุญาตไปขุดหินก่อนนะครับ ขุดหินนะ คุยไปด้วยนะโอเคไหม คุยก่อนเงียบนะพูดมากนะ
เอาเขาเนี่ยสองเลย
ความจริงมันควรพูดมากนะโอเคไหม งั้นไปขุดนะ
ไม่มีอะไรอยู่
บอกไปเป่ารถ
โอ้ คนไม่ทันเขา
ไม่ได้มา
มึงพัง
คือนั่นก็เฮ็ดแล้วแหละตั้งตู้แล้วก็ตั้งแล้ว ตู้ตั้ง
ว่าใครทำเสร็จ
ลินไปเลยข้างบน เฮ็ดอะไรลินไปเลยก็จะไปส่ง
โอ้ผมยังไม่ได้ขึ้นไปเลยขี้เกียจ
ลินเฮ็ดนั่นแล้วไปดูสิ ติดแล้วติดพวกตู้พวกอะไรแล้วตู้เสื้อผ้าเลย เสื้ออะไร พรุ่งนี้ก็ เสร็จแล้วมั้ง
โอ้
30,000
เปล่าเบอร์เหรอ
อืม
เงิน เงินยา
อืม
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่เซ็นให้
นี่อยากเป็นขุดเหล็กแวบครับ ขุดเหล็ก เราจะทำ โอ๊ย ไหนวะ
มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ แล้วก็มีจนทำสัญญาเสร็จมอบหมายมอบงานเสร็จ ตรวจงานเรียบร้อยถูกต้องก็จะ รวบรวมเอกสารทั้งหมดเนี่ยทำเป็นฎีกาเบิกจ่ายมีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
เข้าไปก่อนนะ ปุ๊ไม่ได้มาขุดเหล็กนี่หว่าไม่ได้มาลงเหมือง มั่ง ก็ไม่ไปสนใจแล้วครับ เดี๋ยวก็ขุดเหล็กด้วยเลยเข้าไปก่อนนะ
แล้วก็มีจนทำสัญญาเสร็จมอบหมายมอบงานเสร็จ ตรวจงานเรียบร้อยถูกต้องก็จะ รวบรวมเอกสารทั้งหมดเนี่ยทำเป็นฎีกาเบิกจ่าย
ปุ๊ไม่ได้มาขุดเหล็กนี่หว่าไม่ได้มาลงเหมือง มั่ง ก็ ไม่ไปสนใจแล้วครับ เดี๋ยวก็ขุดเหล็กด้วยเลย
มีอาการชาที่เท้า แล้วก็พบว่ามีอาการบวมด้วย ซึ่งก็ได้ชี้แจงครอบครัวไปแล้ว ขณะที่ชายอายุ 25 ปีรู้สึกไม่พอใจกับการชี้แจงของโรงพยาบาลที่บอกแต่เรื่องขั้นตอนการรักษา แต่ว่าไม่ชี้แจงเรื่องการเรียกเงิน100,000 บาท กับการที่ไม่รีบรักษาค่ะ รวมถึงเมื่อทราบว่าสิทธิ์ในการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอีกแห่งก็ไม่รีบส่งตัวทำให้ได้รับการรักษาช้าแล้วก็ถูกตัดขา ซึ่งทีมทนายที่ปรึกษาก็จะได้ตรวจสอบข้อกฎหมายเพื่อยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายกันต่อไปค่ะ เรื่องนี้นายแพทย์วิสิตตั้งนภากรอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสบสท่านกล่าวว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรงพยาบาลเอกชนนี้แล้วนะคะ ว่ามีการปล่อยปละละเลยไม่ให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยหรือไม่ และก็ได้ประสานสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินร่วมตรวจสอบว่าผู้ป่วยนั้นอยู่ในเกณฑ์ฉุกเฉินวิกฤตหรือผู้ป่วยเสียชีวิตหรือไม่ หากว่าอยู่ในเกณฑ์ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตโรงพยาบาลห้ามที่จะเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ป่วยในระยะเวลา 72 ชั่วโมงแรกเด็ดขาดค่ะ เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกเมื่อค่ะ ไปดูเหตุการณ์เพลิงไหม้กันบ้างนะคะ เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งก็ทำให้สมาชิกในครอบครัวถูกไฟคลอกเสียชีวิต 4 คนนะคะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะ ไปชมภาพเหตุการณ์กันค่ะ
โอ้
เพลิงที่ลุกไหม้บ้านพักไม้สองชั้นค่ะภายในหมู่บ้านพฤกษา 7 ซอย 27 เลขที่ 60/252 หมู่ 7 ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ได้มาสักหน่อย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิง 6 คันนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมง จึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ก่อนที่จะเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่า
ไฟช็อต
นางสาว
ไฟท้าย
ฉีดเพลิง
พัน
เจ้าของบ้านแล้วก็ลูกๆค่ะ
ทอดมาละไปกัน
ตัว
เฮ้ย
4 ปีอีก 3 คนเสียชีวิตรวมกันอยู่ที่บริเวณประตูห้องนอนนะคะที่ถูกเพลิงกัดทำให้สามารถออกมาได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ค่ะจึงนำศพส่งไปยังโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะเพื่อรอญาติให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาส่วนสาเหตุนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ ไปกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะหมีควายที่เลี้ยงอยู่ในสำนักสงฆ์ไปตะปบแล้วก็ลากชาวบ้านเข้ากรงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ค่ะท่ามกลางความตกอกตกใจของชาวบ้านนะคะที่ชาวบ้านเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือแล้ว แต่ว่าหมีก็ไม่ยอมปล่อยไปดูภาพค่ะ เหตุการณ์ที่หมีควายซึ่งเลี้ยงอยู่ในกรงสำนักสงฆ์สมุนไพรหลวงปู่ละไมจิตตมโนตำบลบ้านโป่งอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะกำลังล
ให้พ่อตัวลูก พ่อ โทรศัพท์นี่เอาให้พ่อลูกพ่อ
ฮัลโหลครับ
โอ้ ขอโทษนะ
อีแตกมาจ้ะ
อีกนิดเดียวแหละ
ร้านพี่เดชจ้ะร้าน
ว่าจะพอแล้ว
อันนั้นโค้งนะเออหน้าอัน
ใช่ เงียบนะ
พี่นะ
เงียบ
แถวหน้าพี่เสือพี่นะเห็นบอกมีร้าน
ว่า
มีรอรถอีแตก
เนี่ย ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนหรือว่าเงียบไปนิดนึงก็
ร้าน
ขอโทษณที่นี้ด้วย
ชื่อว่า ร้าน
ฮ่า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 
พี่เดินเฮ้ยร้านอย่างวะ ร้านอันอีเซียโออีโอ
ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับ วันคลิปหน้าก็
เออเอ็นวีนี่แหละ
คลิปหน้าก็จะ
เออมีใครแล้วแหละ เออครับมันเสือจ้ะ
จ้า
เราโหดร้ายเว้ยไอ้พวกคือ
ก็ชนกัน
บ้า
ไปไหนก็จะปัดบ้านก่อนไปกวาดบ้านก่อนกวาดรถก่อนจะไหนแม่ครับรู้ไหมเขาจะกวาดบ้านแม่ เขากวาดบ้าน แม่ครับไป
ไม่มีนะครับ ผมเอาเป็นว่า มึงจะมาเยี่ยอะไรตรงนี้วะ มีเคป คลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พักไว้เพียงเท่านี้ครับจะประกาศใหม่ในคลิปหน้าครับลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย วันนี้ก็พอ